สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการหาเคยที่ระยองนะครับ ผมที่หาดแหลมเจริญนะครับ มาดูครับ นี่นะครับ เคยสดๆนะครับ นี่นะครับป้าเขาใจดีครับแบ่งให้เลยนะครับ
พอยัง พอ
ระยองแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ
ไม่เอาแล้วพอ
วิธีการหา นี่ครับ การตักครับการตักลองซูมไปดูครับลองซูมไปดูครับซูมไปตากล้องซูมไปดูหน่อยครับ ตากล้องซูมดูหน่อยครับ ชาวบ้านเรานะครับ ผมหากันแบบชาวบ้านนะครับชาวประมงระยองเรา ช่วยเหลือกันนะครับนี่ครับมีปลาด้วยครับบางทีมีปลาครับปลาสดๆไอ้น้องหยิบให้ดูหน่อยครับปลาสดๆอยู่ตรงนี้อ่าน้องดูหยิบมานี่ครับปลาที่มากินเคยครับ มาดูนี่นะน้องเห็นไหมนี่นะครับปลา สดๆครับสดๆ อันนี้ย่างครับย่างอร่อยนะย่างแล้วก็ทำน้ำจิ้มพริกเกลือนะครับระยองเรา หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวใครจะกินเนี่ยป้าเขาแบ่งสดๆเลยนะ ป้าเขาขอขอเขาขอเขาได้นะสดๆเคยส้มโอนะครับระยองเขาเองถ้าใครอยากได้เนี่ยป้าเขามาแบ่งให้เลยนะขอเขาได้เลย เห็นไหม เอาถุงมาแบ่งได้เลยนะครับป้าเขาใจดีครับระยองเราครับเมื่อกี้นะครับเคยที่ได้มาจากชาวบ้านนะครับที่หาอยู่ทะเลเมื่อกี้นะครับสดๆนะ เราก็กำลังจะมาทำความสะอาดนะครับแยก เศษปลาออกนะครับ เพื่อเราจะมาทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับเศษปลาเศษอะไรออก ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วทำกับข้าวแล้วจะเป็นยังไงนะครับหน้าตา จะน่ากินแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เสียงแทรกหมดเลย กำลังเหลืองกรอบเลยนะครับ กำลังได้ครับวันนี้เรา ที่ว่าเอาเคยมาจากทะเลนะครับที่ชาวบ้านเขา หากันเมื่อกี้นะครับเป็นไงครับเมนูครับเขาดูใกล้ๆครับนี่ครับเมนูหนึ่ง อันนี้ครับยำเคยนะครับผมหรือลาบเคยนะครับอันนี้ ทอดแป้งเคยครับทอดมันเคยนะครับอันนี้ไข่เจียวครับผม ล้นๆเลยครับ ลองชิมครับมาลองชิมกันเด็ดแค่ไหนครับโดยเชฟเอ็กต้าครับผม อร่อยมากครับยำ เด็ดจัด จิ้มกับ ไข่เจียว อีกปิดอีกปิด อืมเนาะ หวานนะมีมา
ทีเด็ดครับ
อืม
ไข่เจียวลาบ เคย
เหรอ
ระยองเรา
อืม
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อ่าอะไรนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับ เจ๊เขา เด็ดทั้งนั้นเลยนะน้ำจิ้มมีสองอย่างนะครับน้ำจิ้มอ่าบ๊วยนะครับกับน้ำจิ้มไก่ครับ แป้งทอดครับ
ทีเด็ดครับ
ดีเด็ดครับ ครับเดี๋ยวกันกินกันต่อนะครับผมเดี๋ยวค่อยมา ทำคลิปใหม่ว่าอีกทีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ Risara Channel ครับขอบมากครับ